สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำขนมต้มนะคะนี่นะขนมไทยนะคะ เหนียวนุ่มนะคะ ไส้ข้างในอร่อยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมเลยนะคะ ส่วนผสมแรกอันนี้แม่โอ๋ใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ นี่นะ300 กรัมนะคะ แล้วก็เกลือป่นใครมีเกลือป่นนะ ในคลิปไม่มีนะ ใช้เกลือเม็ดไปเลยนะคะ ใช้อยู่ประมาณ1/4ช้อนชานะคะแล้วก็น้ำตาลมะพร้าว150 กรัม ถ้าเกิดใครใช้น้ำตาลปี๊บก็เพิ่มไปอีกสัก50 กรัมนะคะอ่ะก็ ทีนี้เราก็กวนก็เคี่ยวไปเลยนะคะเนี่ยคนไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้ใช้ไฟแรงนะใช้ไฟอ่อนนะกวนจนได้ลักษณะแบบนี้ใครจะเอาเข้มกว่านี้ก็ได้นะคะแม่โอ๋ทำให้พอให้มีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะอ่ะโอเคพอได้ที่แล้วเราพักให้เย็นเดี๋ยวเราจะมาปั้นนะปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะอันนี้คือไส้ขนมใส่ไส้ของเรานะคะนี่ก็ปั้นก้อนเล็กก้อนใหญ่ตามชอบเลยนะอ่ะ นี่นะคะพอปั้นไส้เสร็จเรียบร้อยนะคะอ่ะเราจะ มาทำแป้งกันนะคะตัวแป้งก็ใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ250 กรัมเนาะ ในเนี่ยเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็แป้งเท้านะคะแป้งเท้าสัก50 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเนาะแล้วทีนี้ก็ คนก่อนนะคนให้เข้ากันนะคะพอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นกะทินะคะ100 กรัมนะคะใส่ลงไปเลยนะคะใส่ทั้งหมด100 กรัมนะแล้วก็เราจะนวดก่อนนะคะนวดให้กะทิ แป้งเข้ากันก่อนนะคะนี่ก็นวดนวดพอเข้ากันแล้วเราก็น้ำเปล่าเลยนะคะน้ำเปล่าในคลิปนะคะแม่โอ๋ใช้อยู่ประมาณสัก200หน่อยๆนะคะแต่ นะ ความชื้นแป้งมันไม่เท่ากันอ่ะก็ทยอยใส่นะคะนวดไปเรื่อยๆนะคะจนให้ได้แป้งแบบว่า นิ่มพอปั้นได้นะคะถ้าเกิดว่าแข็งไปนะคะขนมต้มของเราก็จะ มันจะเวลามันเย็นแล้วมันจะแห้งเนาะ โอเคพออย่างนี้แม่โอ๋ก็จะใส่สีผสมอาหารนะใช้สีชมพูกับสีเขียวนะคะในคลิปเนาะใครจะใช้เป็น สีอื่นก็ได้หรือจะใช้ใบเตยใช้ดอกอัญชันได้หมดเลยนะคะเอาที่สะดวกนะคะ พอใส่สีผสมอาหารเสร็จเราก็นวดแป้งให้เข้ากันนะคะให้สีผสมอาหารเข้าทั่วๆเนาะ ก็นี่พอได้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาปั้นกันนะ วันนี้ใช้3สีนะสีขาวสีชมพูสีเขียวนะคะนี่ก็ปั้นแป้งสีชมพูนะคะก็คลึงๆเป็นก้อนกลมๆก่อนนะคะแล้วก็แผ่เขาออกมานะคะให้บางๆนิดหนึ่งนะแล้วก็นำไส้มาใส่อย่างนี้นะคะนี่ไส้เยอะมากแป้งนิดเดียว <laughs> นี่ก็คลึงนะคะคลึงให้กลมนิดนึงนะคะในถาด ในถาดเราก็นำแป้งข้าวเหนียวมารองไว้นิดหน่อยนะคะโรยถาดไว้กันไม่ให้แป้ง ขนมเขาติดกันหรือติดก้นถาดนะคะนี่สีเขียวก็ทำเหมือนกันนะคะคลึงเป็นลูกกลมๆแล้วก็แผ่แป้งออกนะแล้วก็ใส่ไส้ลงไปนะคะทำกินเองไส้เยอะแค่ไหนก็ได้นะคะเนี่ยสบายใจนะอันนี้ก็เป็นสีขาวนะสีขาวก็ไม่ต้องผสมอะไรนะ นี่ก็แผ่แป้งออกเหมือนกันนะคะนำไส้มาแล้วก็ห่อให้มิด พอห่อมิดเสร็จก็ครึ่งแบบนี้นะคะตามคลิปเลยเนาะ พอได้แบบนี้นะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลูกเล็กนิดเดียวเอง <laughs> โอเคนะอันนี้เราก็น้ำเปล่าตั้งเตาให้เรียบร้อยนะคะไฟแรงได้นะคะใส่ใบเตยไป15ใบหรือมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ต้มใบเตยให้หอมนะคะให้หอมคละคลุ้งเลยนะคะแล้วก็ตักใบเตยออกนะคะให้เหลือแต่น้ำประมาณนี้นะคะ หอมมากจะบอกให้แล้วทีนี้เราก็นำขนมต้มของเราที่เรา ห่อไว้เมื่อกี้นะคะมาต้มนะคะต้มจนกว่าขนมของเราจะลอยขึ้นมานะคะพอขนมลอยขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็ นี่นะ เราก็จะตัก มาใส่บนมะพร้าวนะคะมะพร้าวถ้าสมมุติว่าจะเก็บไว้นานนำมะพร้าวไปนึ่งก่อนนะคะถ้าเกิดจะทานเลยไม่นึ่งก็ได้นะคะคลุกเกลือนิดหน่อยนะคะ นี่ พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะขนมต้มทำไม่ยากนะเห็นไหมโอเคนะคะขนมไทยวันนี้นะคะ งั้นแม่โอขอจบคลิปเลยแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะ